เน้นใสๆ เอ๊ะ หรือว่าลงดี เพิ่งได้มานะคะ คือเดี๋ยวจะมาลองดูว่าจะสู้ลอร่าได้ไหม
ถูกเหมาร้านค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไป one day trip ที่อยุธยานะคะ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเพื่อนกำลังจะมารับค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะแต่งหน้ากันก่อน เน้นใสๆ เพราะว่าอากาศร้อนแน่นอนนะคะ แล้วก็ใส่แมสด้วย เมคอัพไปก็เดี๋ยวก็หลุด ตัวที่โมจะใช้นะคะ จะเป็นตัวนี้ค่ะ Tarte Shape Tape นะคะ วันนี้เนี่ยโมจะไม่ลงรองพื้นก็คือจะใช้คอนซีลเลอร์ลงเลย เฉพาะจุดที่แบบมีปัญหาพวกสิว ตรงคางตรงแก้มอะไรพวกนี้ เราก็จะลงให้บางนะคะ โอเค เทคนิคนี้ดูมาจากช่องทอดปลานิล แม่ป้อมบอกว่าช่างญี่ปุ่นเวลาลงรองพื้นแบบ makeup no makeup เนี่ย เขาจะใช้คอนซีลเลอร์แล้วก็เกลี่ยให้บางไปเลย โอเคค่ะ เราจะไม่ได้เน้นลงทั่วหน้าอะไรมากนะคะ เพราะว่าใส่แมสไปแล้วก็หลุดค่ะ ไม่ลง blush on เอ๊ะ หรือว่าลงดี อ่ะ สักนิดนึงละกัน เราจะใช้ครีม blush <laughs> เป็นลิปสติกจาก Estee Lauder นะคะ เดี๋ยวนี้เบื่อมากเวลาแต่งหน้าแล้วต้องใส่แมส เละไม่มีชิ้นดี เละไม่มีชิ้นดีไม่พอนะคะ สิวขึ้นอีก โอเค เสร็จเรียบร้อยเราก็จะ ตัวนี้ค่ะใช้แป้ง อ่า เพิ่งได้มานะคะ คือศรีจันทร์ Translucent เดี๋ยวจะมาลองดูว่าจะสู้ลอร่าได้ไหม วันนี้จะใช้น้องทั้งวันเลยนะคะ โอเค เนียนอยู่นะ เรียบร้อย ต่อไปก็โอเคค่ะ ต่อไป ที่ดัดขนตาเมื่อสักครู่ของ Gino McCray นะคะ ดีมาก ดีจริง ส่วนมัสคาร่าปัดขนตานี้ค่ะ มัสคาร่าเขียวในตำนานค่ะ เห็นนะ ข้างที่ปัด อ่ะ อันนี้ยังไม่ได้ปัดยังไม่ได้ดัด ดีมาก มัสคาร่าเขียวเนี้ยค่ะ จะบอกว่าต่อขนตายาวด้วย ขนตาเป็นเส้นด้วย แล้วก็ทนมาก ไม่แพนด้าระหว่างวัน เรื่องแพนด้าเนี้ยค่ะ ใช้มาหลายยี่ห้อ หลายยี่ห้อที่คนอื้ออึงกันว่าไม่เป็นแพนด้า สุดท้ายพอโมใช้ก็เป็น มีมัสคาร่าเขียวที่ไม่เป็นนะคะ แล้วก็ น้องอ่ะพอเราดัดแล้วปัดไปแล้วนะ สักพักหนึ่งเขาก็จะตกลงมาประมาณแบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราสามารถดัดเพิ่มได้ หลังจากปัดมัสคาร่าเสร็จแล้วเนี่ยดัดซ้ำได้ น้องก็จะอยู่ทนมากๆ ขนตาบนไปแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปขนตาล่างกันนะคะ เห็นไหมดูความยาวสิ ยาวมาก ยาวจริงๆ ประทับจิตประทับใจค่ะ มาสคาร่าเขียวนะคะ ไม่เกินสองร้อย โอเคค่ะ ทุกคนเพื่อนมาแล้วเดี๋ยวขอรีบก่อน ดังนั้นเราจะไม่แต่งอะไรละ แล้วก็สุดท้ายที่ขาดไม่ได้จริงๆ รองพื้นไม่มีได้ คิ้วไม่มีได้ แต่ตาสองชั้นไม่มีไม่ได้นะคะ ก็จะต้องติดสติกเกอร์ตาสองชั้น ตัวนี้นะคะใช้เป็นอันเนี้ย อ่าจำยี่ห้อไม่ได้อ่ะ น่าจะบอกต่อหรือของอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ เราจะใช้คู่กับกาวนะคะ ข้างแรกไปละ อุ้ยรีบละ เพื่อนใกล้ถึงละ ตาสองชั้นยังไม่มีเลย แป๊บนึงนะคะ โอเคเท่ากันละ เอาละค่ะ ก็เดี๋ยว ลิปสติก ใช้ลิปมันของ Honey V by บี เอส ซี นะคะ ตัวนี้ เท่านี้แหละ โอเค ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปเที่ยวกันนะคะ โอเค แล้วตอนนี้เราก็ ออกเดินทางกันมาแล้วนะคะ จุดหมายปลายทางวันนี้คืออยุธยาค่ะ ที่แรกที่เรามาแวะวันนี้นะคะ ก็คือวัดพนัญเชิงค่ะ นี่ เจน วัดนี้เขามีประวัติความเป็นมาว่ายังไงนะ
ประวัติความเป็นมาใช่ไหม
ห้ามคนที่เป็นคู่รักกันถ่ายรูปด้วยกัน
ถ่ายรูปคู่กันอันเนี้ยเขาบางคนก็ถือเพราะว่ามันเป็นตัวแทนของวัดเอ่อวัด
เพราะอะไรเอ่ย
ที่ไม่สมหวังในเรื่องความรักอะไรเงี้ยเออพระนางสร้อยดอกหมากกับพระเจ้าสายน้ำผึ้ง
อ๋อ
ประมาณนั้นที่มีประวัติเรื่องแบบเรือล่มกลางแม่น้ำเจ้าพระยา
อ๋อ เพราะอะไรอ่ะ อ๋อ
ใช่ จะถึงมาหากันถึงกันอยู่แล้วแต่ว่าเรือล่มกลางทาง
โอเค ห้ามถ่ายรูปกันนะคะ
ประมาณนั้น
เดี๋ยวเราก็จะไปให้อาหารปลาแล้วก็ ไปไหว้พระนะจ๊ะ ที่แรกนะคะ เราก็จะมาให้อาหารปลาที่วัดพนัญเชิง
นี่
ดูน้องปลาก่อน ตก
มาเยอะมาก
ตกลงไปไม่จมอ่ะ
เขาจะโดนกินก่อน
<laughs> ไม่ทันได้จม
ยังไม่ทันจม
นี่
โอ้โหย ไปไกลๆไหม
คือเขาห้ามปล่อยปลาเนาะ เพราะว่าจะโดนปลาใหญ่กิน
ใช่ โอ้
โอ้ สะใจมากค่ะ นี่นี่นี่ ขอแบบ อ๋อ
เดี๋ยวไปดูที่อื่นกันต่อดีกว่าค่ะ
ภายในตัววิหารจะมีองค์พระพุทธรูปที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ซึ่งในนี้ค่ะเราไม่ได้เก็บภาพมาให้ชมเยอะเพราะว่าไม่อยากให้รบกวนนักท่องเที่ยวท่านอื่นค่ะ
ทุกคนคะแล้วตอนนี้คือคือเมื่อกี้เราตั้งใจจะไปร้านศาลาอยุธยา ซึ่งอยากไปถ่ายรูปมาก แต่ว่าสี่โมงถูกเหมาร้านค่ะ
ทางนี้จ้า
เราก็เลยได้มาที่ร้านเวียงเหล็กนะคะ
และตอนนี้เราก็อยู่ที่คาเฟ่บ้านเวียงเหล็กแล้วนะคะ จะบอกว่าคนไม่เยอะ บรรยากาศก็ ไม่ได้เวอร์วังมาก แต่ก็ถือว่าเงียบใช้ได้อยู่ เดี๋ยวจะพาออกไปดูด้านนอกนะคะ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่เลยนะคะ นี่เลย ติดแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ เดี๋ยวขอไปหามุมถ่ายรูปเก๋ๆก่อน นี่นะคะก็จะเป็นประมาณนี้ ข้าวกันจ้ะ โอเคค่ะ เราเมื่อสักครู่นะ เราก็ออกจากร้านเวียงเหล็กไปถ่ายรูปกันที่วัดเก่าตรงข้ามนะคะ นี่เลย แต่ตอนนี้เรากลับแล้ว แป้งศรีจันทร์คือดี translucent หน้าไม่มัน
ถนนเอเชีย
มีเติมระหว่างวันบ้างนะคะ
เข้าเมือง
แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่เสนากรุงเทพกรีฑาตัดใหม่นะคะ มาไว้กินตำมั่วกัน เห็นไหมว่า หน้าละมุนมาก คือแป้งโอเคมากนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ถึงประมาณสองทุ่มกว่าๆค่ะ ซึ่งวันนี้โอ้ย ไปตะลอนกันมาร้อนแล้วก็ผลลัพธ์ของการใช้น้องศรีจันทร์ Translucent Pressed Powder Happy มาก ก็คือสิ่งแรกเลยเนี่ยที่ชอบ หนึ่งรู้สึกเบามาก สองก็คือสีเนี้ย เวลาทาลงไปที่หน้าแล้วอะไม่วอกนะคะ ให้ finishing แบบเป็น translucent เป็น pressed powder จริงๆ จะมีความนวลนิดนึง เดี๋ยวโมจะสรุปสั้นๆ ง่ายๆเลยนะคะ แบบให้เป็นคะแนนง่ายๆ จะเข้าใจง่ายกว่า อย่างแรกเลยเนี่ยคือเรื่องความนวลให้ เก้า เต็ม สิบ เพราะว่ามันก็คือ pressed powder เนาะถ้าเต็ม สิบ สิบ เต็ม สิบ ไปเลยเนี่ยมันก็จะเป็นไปไม่ได้ คือความนวลนี้คือนวลเลย แล้วก็เรื่องการคุมมันอันนี้ให้ สิบ เต็ม สิบ นะคะ เรื่องการเบลอรูขุมขนให้ สิบ เต็ม สิบ ค่ะ เบลอได้ในระดับที่ประทับใจมากในราคาแบบ สองร้อยเก้าสิบ กว่าบาทเงี้ย ถือว่าทำได้ดีมากๆ เพราะว่าอันเนี้ยต้องบอกก่อนนะคะว่าขึ้นอยู่กับสภาพรูขุมขนด้วย อย่างตัวโมโมเป็นคนที่มีรูขุมขนอยู่แล้วนะคะ ก็อาจจะแบบ มันมันเบลอได้ดีอะแต่อาจจะแบบเบลอแบบกลบรูขุมขนมิดเป็นไปไม่ได้นะคะอ่าเรื่องความ matte การคุมมันก็ สิบ เต็ม สิบ นะคะนี่ก็ถือว่า happy มากๆ packaging ก็ดีไม่กระหลงกง แต่ว่าโมจะไม่ได้ใช้พับนะคะ ก็คือโมอ่ะจะใช้กับแปรงโมพกเป็นแปรงตัวนี้ไปนะคะ พกกับกระเป๋าเครื่องสำอาง อันเนี้ยเป็นในวันสบายๆนะที่โมจะลงแค่คอนซีลเลอร์ไปใช่ไหมคะช่วงเช้า ซึ่งก็แบบไม่ได้ลงรองพื้นที่หนา แต่เดี๋ยวจะลองใช้กับวันที่ทำงานที่เราใช้รองพื้นกับของนาเนาะแล้วก็แบบแต่งหน้าแบบเต็มๆดูว่าจะดีแค่ไหนแต่ว่าส่วนตัวแล้วอะให้คะแนนสิบเต็มสิบเลยสิบเต็มสิบสำหรับตลับนี้นะคะนี้มีเถอะคุ้มมาก เอาละค่ะวันนี้ยังไงก็ฝากคลิปกันด้วยนะคะเผื่อถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะรีวิวอะไรติดตามกันได้นะคะไปละสวัสดีค่ะ